สวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นยังไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาขูดหวยอเมริกา นิวเม็กซิโก lottery นะคะ Super Triple Win ตัวนี้เนาะ ก็จะเล่นเหมือนกันนะคะทุกคนก่อนจะเข้าไปเล่นยังไงก็อ่านกติกาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้มีโบนัสด้วยนะทุกคนมี bonus prize ด้วยแล้วก็มีหมายเลข number ด้วยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะอันนี้ ถ้าถูกก็ถูกถึง900เหรียญนะ ก่อนจะเข้าไปขูดหวยกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทำคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางให้กับคนไทยที่อยู่ในต่างแดนที่ขูดหวย ทุกคนนะคะในกติกาการเล่นเล่นยังไงเนาะ หวยลอตเตอรี่นี้ถูกต้องตามกฎหมายในอเมริกานะคะทุกคน ไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาเล่นนะคะ แต่ถ้ามีคนที่เขาเล่นนะแล้วเขาอยากรู้ว่ากติกาการเล่นยังไงนะคะอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกอยากรู้ว่าเขาเล่นกันแบบไหนอยากได้คำอธิบายอยากได้คำแนะนำก็มาคลิปนี้นะคะคุณเข้าใจแน่นอนเดี๋ยวเราไปขูด winning number กันเลยนะคะไม่รอช้า กระโดดใส่เลยนะคะหมายเลข17นะ หมายเลขต่อมา หมายเลข19นะ อยากเห็นว่าโบนัสน่ะมันคืออะไรนะคะ โบนัสเขาบอกว่า try again <laughs> เขาบอก try again นะคะก็คือลองใหม่อีกครั้งเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะว่ามันจะมีไหมสาธุขอให้มี ขอให้มีขอให้มีนะคะ หมายเลข10นะ โอ้ยมีทุกคน my god โอ้พระเจ้ามันเข้าแล้วหมายเลข17นะคะ หมายเลข17ทุกคนมันเข้าแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันข้างล่างสาธุให้ได้เป็นเงินมากกว่าตั๋ว ticket 2 ดอลนะ สาธุขอพรขอพร มันเข้าแล้วนะทุกคนมันเข้าแล้ว หมายเลข17นะคะเดี๋ยวค่อยมาขูดข้างล่างอุ้ยทุกคนหมายเลข19ก็เข้าไหมเนี่ย เป็น19นะเป็น19นะอย่า18นะเป็น19โอ้แม่เจ้าโว้ยมันเข้าทั้งสองตัวดึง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 มันเข้าทั้งสองตัวโอ้ย ขอให้เข้าอีกนะโอ้ยหมายเลข14นะคะโอ้ยหมายเลข15หมายเลข12เข้า2ตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมายเลข9 หมายเลข16ขออีกตัวได้ไหม ขออีกตัวได้ไหมหมายเลข6นะคะทุกคน ขออีกตัวได้ไหมหมายเลข13โอ้ยดูตัวนี้นะคะโอ้ยดูตัวนี้ทุกคนเห็นไหมคะ หมายเลข number ของเราหมายเลข17กับหมายเลข19นะคะแล้วก็หมายเลข17กับหมายเลข19นะ สาธุให้มากกว่า2ดอลให้มากกว่า2ดอล หุยทุกคน1มานะคะโอ้ได้1ดอล ได้1ดอลพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้ล่ะ อย่าบอกนะว่า1ดอลอีกอ่ะ โอ้ตัวนี้ได้2ดอลโอ้ย ได้3ดอลนะคะทุกคนตัวนี้ได้3ดอลได้มากกว่าราคาตั๋วนะคะโอ้ขอได้ดั่งใจขอให้มากกว่าราคาตั๋ว ถ้าเรารู้ว่าเราถูกนะคะทุกคนขอให้เราขูดหมายเลข tag number ตัวนี้บาร์โค้ดเพื่อให้เจ้าหน้าที่เขาไปสแกนเนาะ เขาจะเก็บตั๋วของเราไว้นะคะ รถก็เอา ตั๋วเก่าไปแลกเป็นเงินมานะคะแล้วรถก็ไปซื้อลอตเตอรี่ต่อเอาเงินนั้นนะคะเอาเงินที่เราถูกลอตเตอรี่นะคะไปซื้อลอตเตอรี่ต่อนะคะเนี่ยค่ะก็ขูดไปอย่างนี้เลยนะคะ ขูดไปอย่างนี้ให้เขาเลยนะคะเห็นไหมคะโบนัสไม่ได้นะคะโบนัสเขาบอกให้ try again นะคะ โบนัสไม่ได้ ดูทุกคน เรา เอ้ยดีใจแทบตายนะคะ เห็นหมายเลขมานี้ดีใจลุ้นสุดๆนะคะโอเคค่ะได้มากกว่าราคาตั๋วนะคะเห็นไหมคะราคาตั๋ว ตั๋วหมายเลขของเราหมายเลข17กับ19นะคะเราได้17กับ19นะคะให้ดูราคามันอยู่ด้านล่างนี้นะคะทุกคนเห็นไหมคะ เอาละค่ะนะคะวันนี้ก็พาทุกคนมาลุ้นหวยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการลุ้นหวยกับรถนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย